เอาละครับ สวัสดีครับ ผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ KelVinl อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่น พับจี นะครับ วันนี้เราจะมาบอกว่า หนึ่งแสนวิวเนี่ย ได้กี่บาทกันนะครับผม วันนี้เราจะมาเปิดเผยกันเลยว่า หนึ่งแสนวิวของการทำ YouTube เนี่ย เราจะได้กี่บาท ก็บางคนก็คิดว่า เฮ้ย หนึ่งแสนวิว สองแสนวิวเนี่ย ได้เยอะนะครับ หรือว่าคนที่ทำ YouTube เนี่ยจะได้เงินเยอะนะครับ ที่จริงเยอะจริงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเยอะแค่ไหนสำหรับทุกคนหรือเปล่านะครับ ก็มีคลิปหนึ่งก็คือ หนึ่งแสน อันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าคือผมก็ทำมาหลายปีแล้วแต่เพิ่งมีคลิปหนึ่งที่เพิ่งจะมาพีคเป็น หนึ่งแสนวิวนะครับ เกี่ยวกับ พับจี นี่แหละครับผม ก็จะเป็นคลิป อ่า ถ้าเป็นล่าสุดนะครับ แกล้งคนนะครับ ว่าเล่นไม่เป็นนะครับ แกล้งคนไทยว่าเล่นไม่เป็นครับ ยิงจนร้องโปรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณ หนึ่งแสนห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด วิวนะ ณ ตอนนี้วันที่สามสิบนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ทำมาตั้งแต่ดูดิ ยี่สิบแปด เดือนสี่นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นเวลาปีหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนอีกสองวันนะมั้ง เออ นั่นแหละ คือปีหนึ่งแล้วเพิ่งจะมาแบบพีคหนึ่งอะ เพิ่งมาเป็น หนึ่งแสนวิวนะครับ เราก็จะมาเปิดเผยกันว่า หนึ่งแสนวิวได้กี่บาทกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่า ถ้าเกิดกด Analytics มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้เนาะ นี่ ผมจะเปิดเผยกันเลย อันนี้หลังบ้านของ YouTube ก็คือ หนึ่งแสนวิวเนี่ย หนึ่งแสนหกพัน ไอ้เมื่อกี้ หนึ่งแสนห้าพัน แล้วก็จำนวน Watch Time สิบหกจุดสาม เค Subscriber บวกมา เจ็ดร้อยสามสิบสอง คนนะ นี่ นี่คือเงินที่ผมได้นะครับ Your estimate revenue รายได้ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์นะครับผม สหรัฐ ซึ่งใช้เวลา หนึ่ง ปีกับ หนึ่ง เดือนนะครับ อยากจะบอกว่าไอ้รายได้เนี้ยต่อคลิปเนี่ย หนึ่งแสนวิวบางคนน่ะ อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ อาจจะได้เยอะกว่าผมก็ได้ หรืออาจจะได้น้อยกว่าขึ้นอยู่กับ เอ่อ คนที่กด เอ่อ โฆษณา กดคลิกโฆษณา หรือว่าโดนโฆษณา หรือว่าคนที่ดูโฆษณาจนจบนะครับ โดยไม่กด skip นะครับ ไม่กดข้ามอย่างเงี้ยแหละครับ ผมก็จะได้ แล้วก็จำนวนโฆษณาที่เข้ากัน rate ก็จะแตกต่างกัน ก็จะ แล้วก็เกี่ยวกับ เอ่อ ต่างประเทศเข้ามาดูด้วย rate ของต่างประเทศก็อาจจะเยอะกว่าของคนไทยนะครับ ขึ้นจาก rate ณ ณ เวลาเวลานั้นนะครับ ก็ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์นะครับ เป็นเงินกี่บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผม อ่า ณ วันนี้ครับ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดแปดสอง บาทนะครับ สามสิบเอ็ดจุดแปดสอง นะ จำไว้ งั้นผมจะคูณนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ คูณ สามเอ็ด โอ้ ขอโทษครับ สามเอ็ดจุดแปดสอง นะครับ เป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปดจุดสองสี่หนึ่งสี่ บาท เท่านั้นเองนะครับผม หนึ่งปีได้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด บาท เยอะไหมครับ ท่านผู้ชม เยอะไหม เยอะไหม <laughs> คอมเมนต์บอกว่าเยอะไหม <laughs> อย่างน้อยอะครับทุกคน แสนหนึ่งก็ไม่ได้เยอะนะครับ จริงๆแสนวิวอะ สมมุติอะ อันนี้ปีหนึ่งนะครับ ถึงผมจะได้ตอนนี้หาสิบสอง ที่จริงสิบสามด้วย สิบสามเดือนด้วยอะ เท่ากับ เดือนละหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท เท่านั้นเองนะครับ วันหนึ่งผมก็กินข้าวกินน้ำกินปลาหมดเลยนะครับ วันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท แต่นี้เดือนละหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ พอกินไหมครับ ไม่พอนะครับ ก็ก็อาจจะมาบอกนี่มันแชร์ประสบการณ์ไงนะ ก็คือแบบ คือใครมันคือการทำ YouTube ไม่ได้ยาก เอ้ยไม่ได้ง่ายเลยนะครับ บอกตรงๆนะ คือถ้าเราไม่ได้ดังนะ เราต้องแบบดังก่อนติดลมบนก่อนอย่างเงี้ย คือเราสามารถไอ้นี่ถึงจะทำได้เรื่อยๆนะครับ คือถ้าเกิดใครคิดแบบว่าจะออกจากงานประจำอ่ะมาทำ YouTube เนี่ย ต้องคิดใหม่คิดดีๆนะครับผม เรา เราต้องทำเป็นงานอดิเรกให้แบบช่องเราแบบบูมก่อนนะ ถึงจะออกมาได้เหมือนคนอื่นหรือยูทูบเบอร์ที่สามารถมาทำ YouTube ได้เต็มเวลานะครับ เป็นงานประจำได้นะฮะ ต้องคิดดีๆนะครับ อยากอยากให้ลองว่า เอ้ยทำเป็นงานอดิเรกก่อนนะ เพราะว่า มันไม่ได้แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ แบบถ้าเกิดเราออกมาปุ๊บแล้ว แล้วมันแบบ มันไม่ได้เงินขึ้นมาแล้วเราก็แบบเอ้ยท้อนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยครับ ก็ไม่อยากทำนะฮะ คือมันต้องฟันฝ่าอะไรอีกเยอะกว่าจะแบบขึ้นมาได้อะผมก็ยังไม่ได้ถือว่าเก่ง เก่งกาจอะไรนะ ก็คืออยากมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ซึ่งก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันนั่นแหละครับ ซึ่งมันต้องใช้เวลาหลายปีอะผมว่า กว่าจะดันขึ้นมาได้นะฮะ <coughs> ก็ลองพิจารณากันดูให้ดีๆก่อนนะครับทุกคน บางคนเด็กๆเอ้ยอยากจะเป็น caster gamer นะครับผม พ่อแม่ก็ควรแบบเข้าใจในจุดๆนี้ด้วยนะครับผม ว่า มันเป็นยังไงก็ควรจะมาศึกษาเรียนรู้กันก่อน ว่าควรจะเริ่มต้นยังไงอะไรยังไงนะครับ ถึงไม่แน่หรอก YouTube มันอนาในอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มเป็นอย่างอื่น ก็ได้ก็เป็นไปได้ เพราะบางมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้ว มันเป็นมันก็เหมือนเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งที่ตั้งขึ้นมานะครับผม เอาละครับ ถ้าเกิดแบบเราได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์สาม เนี่ย บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าคิดเล่นๆได้แสนวิวทุกคลิป สามสิบ วันนะฮะคูณ สามสิบ ไป จะได้เงินเท่าไหร่ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง สี่พันสองร้อย เองนะครับ <laughs> ก็ไม่พอกินอยู่ดีนะครับ สี่พันสองร้อย ต่อเดือน <laughs> ถึงบอกว่าเป็นงานอดิเรกเอาสมมุติแล้วกันครับผม ถ้าเกิด หนึ่งแสนวิวของผม อ่า ตอนนี้ได้ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะ ผมตีสัก ห้าสิบ แล้วกัน ต่ำๆไว้ก่อนนะฮะ ถ้า ห้าแสนวิวก็คือได้ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เนาะ อ่า ไปแปลงเป็นเงินไทย สามสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง เท่ากับ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสองจุดห้า นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสองจุดห้า ต่อปีนะฮะ อาหารต่อเดือน ต้อง สิบสาม ป่ะ อันนี้ของผม สิบสาม เดือน ถ้าเกิดเทียบกันนะ หกร้อยสิบเอ็ด บาทเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดทำทุกวัน อ่ะ คูณ สามสิบ ตีสัก สามสิบ ได้ หมื่นแปด สามร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับผม ได้ต่อเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ยังไม่พอกินนะ คนจบปริญญาตรีเดี๋ยวนี้ สองหมื่น อัพกันแล้วนะครับผม จริงๆแล้ว ก็ ก็ลองดูกันแล้วกันนะ เปรียบเทียบว่าอันนี้ต้องทำสามสิบวันเลยนะฮะ ทำคลิปออกมาทุกคลิปทุกวันด้วยนะฮะ อาจจะไม่ได้คงที่เท่านี้ หรืออาจจะได้มากกว่านี้ก็แล้วแต่คนนะครับผม ก็ลองไปเปรียบเทียบกันดู ก็นะครับ อันนี้ผมก็เปิดเผยเท่านี้แหละ จริงๆแล้ว <laughs> อยากให้ทุกคนรับทราบกัน นะครับผม ยังไงก็เดี๋ยว อยากให้ทำคลิปอะไรต่อๆไปก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันไว้โอกาสหน้านะครับ ก็ใครที่อยากจะทำ YouTube ก็เริ่มทำได้เลยนะ จริงๆก็ก็ไม่สายนะ ถ้าเกิดเราเป็นงานอดิเรกมันก็สามารถ เก็บเหมือนเป็นเก็บประวัติของเราเก็บเงินออมอะไรของเราไปได้เรื่อยๆนะครับ มันก็ไม่ได้แบบเดี๋ยวนี้มันก็ ทันสมัยแล้วแหละ จริงๆนะเทคโนโลยีเข้าถึงได้เยอะแยะ คนดูชอบดู YouTube ดู Facebook กัน ก็ถ้าเกิดเราทำอะไรได้เราก็ทำไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นการหาเงินนะฮะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆด้วยกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ